มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ วันนี้มา เลทนิดนึง นะ รีบไปรีบมา ใครเข้ามาแล้วนะ มาทักทายลีได้ สำหรับวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอปิด อนุญาตปิด ชัดนั่นแหละเนาะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากให้ แฟนสนใจคุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่ตอนนี้แฟนคุณ เริ่มตีตัวออกห่างเริ่มไม่สนใจแล้ว คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่ตอนนี้ นะคะ ลักษณะเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็หนึ่งนะคะ เมื่อก่อนตามคุณมากเมื่อก่อนคลั่งไคล้หลงไหลคุณมาก แต่ตอนนี้ เขาไปแล้ว แล้วก็เริ่มตีตัวออกห่าง เริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีเซนส์ว่า เขากำลังจะ มีคนใหม่ นะคะ วันนี้เทคนิคทำให้แฟนกลับมาสนใจ อีกครั้ง มาไม่นาน <laughs> นะคะ แล้วจะมาบอกลักษณะว่าทำไมนะคะ วิธีที่จะทำให้แฟนคุณ สนใจคุณ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ นะไฟก็จะอันนี้หน่อยนะทุกคน ขออนุญาตเอา ตุ้มหูออกแล้วกันเนาะ มันหนักหูนะคะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้ดีด้วยนะคะ อะไรก็ไม่รู้งงงิงงงงิงอยู่เนี่ย <laughs> อยากให้คนสนใจหรือว่าอยากให้แฟนคุณสนใจนะคะ คุณต้องทำให้เขารู้สึก สงสัยในตัวคุณ คือหนึ่ง ไปเลยนะคะ ใครเข้ามาก็มาดูย้อนหลังแล้วกัน ถอดออกหมดเลยนะ เป็นคนที่ชอบ รักสวยรักงามนะทุกคนค่ะ แต่ว่า มันเกะกะลีจำใช้ไม้ใช้มือใช้พื้นที่ เยอะก็เลยขออนุญาตถอดเครื่องแบบออกหมดเอาไว้แต่ ไมค์แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยทุกคนนะคะ โฟกัสที่ลีนะ ข้างหลัง นะคะ ไม่ต้องโฟกัส มันอาจจะไม่สบายตานะคะ แต่ว่าโฟกัสที่เราจะส่งต่อ โฟกัสด้วย ใจนั่นแหละนะคะ วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่ คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเซนได้ว่า แฟนคุณหรือว่า คนของคุณ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณ อาจจะเป็นระยะคบกันนะคะ อาจจะนานแล้วอาจจะ ปี2ปีหรือว่าระยะเลยระยะโปรโมชั่นมาแล้ว วันนี้คุณรู้สึกว่าหนึ่งตอนแรกเขามาเขาไล่ล่ามาก เขากดไลค์ทุกโพสต์เขาแชร์สตอรี่เขาแท็กรูปคุณ แต่ เวลาผ่านไปทำไมวันนี้ไม่มีแม้กระทั่งไลค์ ผู้หญิง sensitive เรื่องนี้ทุกคนค่ะแต่ทั้งที่จริงๆแล้ว ทั้งที่จริงๆแล้วนะคะ การลงรูปคู่หรือว่าการ เปิดตัวในโซเชียลนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักที่ เป็น พลังบวก เป็นความรักที่ ไม่ได้การันตีว่าผู้ชายเขาจะรักคุณนะคะ บางคนที่ไม่ได้ลงรูปคู่ หรือว่าไม่ได้เปิดตัวนะคะ แต่เขา ให้ดูตรงนี้ดูที่การกระทำ ที่เขาปฏิบัติกับคุณ ไม่ใช่บางคนนะคะ อาจจะ ชอบลงรูปอาจจะแท็กมันมีผลวิจัยงานด้านหนึ่งนะคะ ที่ผู้ชาย ส่วนหนึ่ง เขาจะไม่ชอบ เปิดตัว เปิดสาธารณะอะไร ในโลกโซเชียลเลย มันจะมีผู้ชายประเภทนี้เขาเรียกว่าพวก introvert นะคะ พวกที่มีพื้นที่ส่วนตัวสูง พื้นที่ส่วนตา พื้นที่ส่วนตัว ซึ่งอาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้สนใจว่าไม่ได้รักคุณ แต่ตอนแรก เขาเป็นแบบไหน เอาอย่างนี้คือตอนแรกที่เขา มาหาคุณอะนะคะ อย่างเช่นมันมีคู่หนึ่งที่ผู้ชายก็ไม่เคยเปิดตัวเลย นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามว่าเธอห้ามลงห้ามอะไรนะ แต่ว่าวันนี้นะคะถ้าสำหรับใครสงสัย ที่ถามว่าทำไมนะคะ แฟนไม่ให้ลงรูปคู่หรือว่าแฟนไม่ชอบลงรูปคู่มันเป็นเพราะอะไรมันเขาไม่ได้รักเราหรือเปล่ามันสะท้อนแสงไหมทุกคนไฟพึบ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 มานะเดี๋ยวรีบลุกไปปิดไฟ นั่นแหละนะคะ เอาไฟธรรมชาติดีกว่า ไม่ก็จะตก ไม่จะตกไป ดังนั้นวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะเทคนิคทำให้เขาสนใจคุณ ขออนุญาตปรับ ฟิลเตอร์นะคะ มันเป็น ยังไงไม่รู้ทุกคนไลท์ไม่ขนาด น่ากลัวนะ อันนี้หน้าสด อันนี้ไม่ต้องมีฟิลเตอร์ เนาะคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ทุกคน มันเช้านะคะ มันก็เลยไม่ต้องแต่งหน้าหรอก เนี่ยแหละ ถ้าใช้ฟิลเตอร์นะคะ มันก็จะเป็นพึบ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  ตามันไม่ค่อย อันนี้นะทุกคน นี่มองไม่ถนัด ปากก็ซีดมาก มันไม่ได้เป็นเพราะไฟนะคะ ขออภัยที่คนที่เข้ามา แป๊บหนึ่งนะพี่ อ่ะ ไฟไม่ขึ้น อ่ะไม่เป็นไรโฟกัสที่เนื้อหาที่ลีจะให้ ดังนั้นนะคะคุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่ตอนนี้ แฟนคุณไม่สนใจไฟมันไม่เสถียรนะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะมา อันนี้หน่อยขอสติกเกอร์ให้หน่อยนะคะจะรับคีย์ไหมนะคะเทคนิคทำให้คนสนใจทำให้แฟนของคุณนั่นแหละนะคะสนใจคุณไฟก็เป็นแบบพึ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 บอยู่นะคะ ถ้าเปิดหน้าต่างแสงมันก็จะเยอะไปอ่ะเอาหน้าสดนี่แหละหน้าสดๆนี่แหละทุกคนค่ะ โฟกัสที่เนื้อหาที่จะให้ นะเพราะว่าคุณผู้หญิงหรือว่าชะนีน้อยหอยสังหลายคนแบบ ถามเยอะมากกังวลถึงทำไมตอนนี้เขาไม่ไล่ล่าทำไมเขาไม่รู้สึกว่า คุณเป็นที่รัก นะคะทำไมตอนนี้เขา ถึงห่างเหินเขาถึงไม่โทรหาจากเมื่อก่อน จากระยะเริ่มแรกนะคะจากเมื่อก่อน โทรหาบ่อยมาก แต่ตอนนี้ทำไม เขาไม่สนใจเขาไม่โทรหาแล้ว รู้ไหมคะว่า มันเป็นระยะฮอร์โมนนั่นแหละถ้าใครเข้ามา ดูมาศึกษาเรื่องนี้นะคะจะรู้ว่า เรา จะใช้ชีวิตไปด้วย จิตวิทยาทุกคนแต่มนุษย์เราใช้ชีวิตด้วยสัญชาตญาณ นะคะดังนั้นวันที่ฮอร์โมน มันลดลง ขออภัยนิดหนึ่ง วันนี้มันจะ ไม่ค่อยเสถียรวันที่ฮอร์โมนมันลดลง สารนะคะสารโดปามีนมันลดลงมันไม่หลั่ง มันเป็นธรรมชาติที่ ของผู้ชายนะคะมันจะพุ่งขึ้นแล้วก็เวลาที่มันได้ชนะอะไรอ่ะในความสัมพันธ์ความรักนะคะผู้ชายจะ ใช้ความรู้สึกคำว่าชนะกับแพ้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบรรลุเป้าหมายแล้วอ่ะเขามีความชนะทางใจของเขาแล้วนะคะความหลงไหลความคลั่งไคล้มันจะหมดลง ดังนั้นนะคะหนึ่งเลยที่จะทำให้เขาสนใจ วิธีที่หนึ่ง ทำให้คนสนใจคุณ ทำให้แฟนของคุณนั่นแหละ หยุดไล่ตาม ไล่ตามคืออะไร ตื่นขึ้นมาโทรหาเขาก่อนนะคะทักหาเขาก่อน อยู่ไหนทำอะไรตื่นหรือยัง ไปทำงานหรือยัง ทำอะไรอยู่อยู่กับใคร ประมาณ1 นาที1 ชั่วโมงผ่านไปเขาไม่ตอบ แชทอีกแชทไปหาอีกนะคะทุกคนค่ะ เวลาที่มันเกิดอาการ action แบบนี้เวลาที่คุณ มีปฏิกิริยา กับคนรักของคุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขา เหมือน เขารู้แล้วอะว่าคุณอะ เป็น under เขา ความรักที่ดีนะคะที่คุณ ไม่อยากเสียใจคุณต้องเป็น The winner นึกออกไหมคุณอย่าเป็น under ใคร ในความรักความสัมพันธ์ นะคะ ใครแคร์กว่าคนนั้นชนะนะคะ ถามว่าทำไมต้องเล่นเหมือนเกม ความรักมันต้องให้ใจไม่ใช่หรอทำไมต้องเอาเกมเข้ามาเกี่ยว มันคือเกมความสัมพันธ์ทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปหลอกลวงนึกออกไหมมันไม่ใช่ว่า เราจะไปหลอกลวงใคร เกมคือเกมความสัมพันธ์อะเพื่อตัวเองเพื่อตัวคุณเอง จะไม่เสียใจนะคะ เพราะว่าผู้หญิงอะ ธรรมชาติโดยสัญชาตญาณเลยนะคะ ผู้หญิงในทางจิตวิทยาที่ ผลวิจัยผลสำรวจ support ผู้หญิงเป็นเพศที่ใช้ความรู้สึก นะคะ เก่งมาก เป็นเพศ ที่ใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ในการขับเคลื่อนชีวิต ผู้ชายเป็นเพศที่ใช้ตรรกะใช้เหตุผล ผู้ชายจะไม่มีอารมณ์ อารมณ์อ่ะ มันเป็นเวลาที่แต่ว่าผู้ชายที่ดีผู้ชายที่มีคุณภาพคือ อารมณ์ที่เขารักนะคะ เขาจะปฏิบัติกับคุณ เยี่ยงคนที่แบบเป็นพระเอกอะทุกคนนึกออกไหมแต่วันนี้ หนึ่งเทคนิคหนึ่งกลยุทธ์เลยนะคะ คุณ นี่จะเลี้ยวหาอะไร ทำไมปากมันซีดจังเลยอะทุกคนค่ะ นะขออนุญาตเติมปากได้เหรอได้ มันเช้านะไลฟ์นี้จะเป็นแบบกุกกุกกักกักหน่อยวันอาทิตย์ ดังนั้นหยุดไล่ตาม เทคนิคนะคะ ที่จะทำให้คนสนใจคุณแล้วก็คลั่งไคล้คุณคุณต้องมีพื้นที่ส่วนตัวทุกคน คุณกล้าคิดไหมว่าวันเนี้ยคุณ เป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ คุณกล้าคิดหรือเปล่าว่า คุณไม่ได้มาเพื่อ ทำหน้าที่ คุณเกิดมาเพราะอะไร คุณเคยถามตัวเองไหม มันเป็นเสน่ห์แล้วก็ passion อย่างหนึ่งที่ผู้ชายต้องการความรู้สึก จากผู้หญิงที่เขาต้องการมาเคียงข้างนะคะ ทุกคนค่ะ ผู้ชายคุณภาพเขาจะมีความหลงใหลในผู้หญิงที่มีพื้นที่ส่วนตัว หนึ่งคุณกล้าคิดว่า คุณเป็นคนที่ ไม่ใช่ ในกายภาพเนี้ยคุณคิดให้มันใหญ่กว่าตัวคุณอะ คุณกล้าคิดไหมมันเป็น ทาง จิตวิทยา ผู้หญิงที่มีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็สร้างโลกส่วนตัว ให้กับตัวเองขึ้นมา เป็นคนกล้าคิดว่า วันนี้ที่ฉันมาเกิดอะ น้องบี ที่ฉันมาเกิดอ่ะฉันมาเพื่ออะไร มันเป็นคำถามทางจิตวิทยาที่ใช้ถามสมองนะคะ มันจะมีคำถามหนึ่งที่วันที่ตื่นมาทุกคนที่ไปอ่านหนังสือ เกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตอ่ะมันจะมีคำถามที่ให้เราถามตัวเองว่า วันนี้คุณมาที่เนี่ยเพื่ออะไรและคุณจะทำอะไรเพื่อโลกใบเนี้ย แล้วสิ่งที่คุณอยู่สิ่งที่คุณทำอยู่ คุณรักหรือเปล่ามันใช่สิ่งที่คุณรักไหม คนที่กล้าคิดว่าฉัน ไม่ได้มีหน้าที่เฉพาะ การเป็นแฟนการเป็นแม่ การเป็นคนรักแต่ฉันมาเพื่อ อะไรบางอย่างที่จิตวิญญาณภายในมันเรียกร้องมันขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองกล้าบอกว่าทุกคนอยากมีฟีลไหมว่า พี่เดี๋ยวนะ ฉันขอจัดการธุระตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งโทรว่างค่อยคุยกันอยากมีฟีลนี่มา คุณต้องหยุดเป็นฝ่ายไล่ตาม หยุดอยู่ตรงเนี้ยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่อีกฝ่าย ไม่สนใจคุณห้ามไล่ตามเขาเด็ดขาดคุณหยุดอยู่ตรงนี้และมาพัฒนาพื้นที่ของคุณให้ดีดีที่ไหนไม่เท่าดีที่ตัวเรา แตกต่างค่ะไม่ต้อง เป็นผู้หญิงที่ดราม่า คนที่ไม่มีเสน่ห์คนที่ไม่สามารถดึงดูด ความสนใจจาก ผู้ชายที่เรารักได้เลยคือคนที่ดราม่า นะคะคนที่เรียกร้องความสงสาร ความรักนะคะในความสัมพันธ์ไม่มีใครรักคุณเพราะสงสารคุณทุกคนรักคุณเพราะ คุณมีประโยชน์ต่อชีวิตเขา ในธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ทุกคน อาจจะไม่ใช่ ด้านเงินทองคุณอาจจะมีเงินน้อยกว่าเขาแต่คุณมีประโยชน์ทางความรู้สึก นึกออกไหมคะ มันเป็นแบบนั้น นะคะวันนี้หยุดไล่ตามแล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณไม่ตาม คนที่จะ กลับมารักคุณหรือว่าคนที่จะมาสนใจคุณเขาต้องมีความเอ๊ะ หรือว่าความสงสัยในตัวคุณ ห้ามไล่ตามเมื่อไหร่ที่คุณไม่ตามนะคะ คนจะเกิดอาการสงสัยในตัวของคุณเองในตัวของเราเองเนี่ย นะคะ 1.1 หยุดไล่ตามคือ ไม่ต้องลงรูปเขาเลย นะคะรูปคู่หรือรูปเขาในโซเชียลของคุณคุณไม่ต้องลงเลย มันเป็นเทคนิคที่คนบางคนนะลิสสงสัยว่ามันจริงใช่ไหมบางคนที่แฟนไล่ตามอะ หน้า Facebook หน้าโซเชียลของเขาแทบจะไม่มีแฟนรูปแฟนเขาเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่ากระทำกับเขาโดยแบบเขาไม่มีตัวตนแต่เวลาเจอกันหรือว่าเวลาคุยกันเราคุยเฉพาะส่วนตัวทุกคนผู้ชายจะคลั่งไคล้คนแบบนี้นึกออกไหมคะ ลงรูปคู่ ลงรูปแฟน หรือถ้าวันนี้คุณลงไปแล้ว คุณปิดสาธารณะ อยากให้คนไล่ตาม อยากให้คนสนใจ คุณต้องทำแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ลงรูปคู่เขา เขาจะเอ๊ะ ในเวลาที่เขาเอ๊ะนะคะ โดปามีนมันหลั่ง มันจะอยากรู้ แล้วเขาจะสนใจคุณเพิ่มมากขึ้น มันเป็นทางจิตวิทยานะคะ สื่อโซเชียลมีพลังทำให้คนดูดี ทำให้คนสร้างภาพ มันคือภาพในสื่อโซเชียลเนี่ยแหละ ภาพใน Facebook ภาพในสื่อต่างๆนี่แหละที่เราชอบลงที่เราคิดว่ายิ่งลงรูปเขาแล้วก็พร่ำเพ้อพรรณนา คิดถึงพี่นะ รักพี่จังเลย เมื่อไหร่พี่จะมา รออยู่ตรงนี้นะ มันไม่คูลอ่ะทุกคน ผู้หญิงทรงพลัง ไม่เอา คุณต้องโพสต์ถึงความสำเร็จเป้าหมายของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเป้าหมายและความสำเร็จ ให้กับโพสต์คุณ ปึ้ง โพสต์แรก คุณกล้าคิดไหมว่าโพสต์เนี้ย ผู้คนจะได้ประโยชน์อะไรจากฉัน คุณคิดแบบเนี้ย ผู้หญิงทรงพลังมันเป็นแบบนี้นะคะ ผู้ชายมันไม่บอกหรอก แต่สิ่งที่คุณจะเห็นคือการกระทำ เขาจะเริ่มกลับมาสนใจในคุณ เขาจะเริ่มโทรหาคุณ มันเปลี่ยนไปไง มันเป็นอะไรเมื่อก่อน มันทำไม อยากให้ไปหาจัง ทำไม อยากให้ลงรูปคู่จัง แต่ไม่ใช่ว่าคุณมีคนใหม่ คุณเล่นเกมให้เป็นอะถ้าความรักมันปกติ เกมคุณไม่ต้องเล่น แต่วันนี้เขาไม่สนใจคุณแล้วไง แต่จะทำยังไงล่ะ ถ้าอยากไปต่อ ใช่ไหมคะ เก็ตไม่เก็ตคะ อยากให้คนสงสัย อยากให้คนกลับมาสนใจคุณ คุณห้ามวิ่งไล่ตาม หยุดที่พื้นที่ของคุณ เทคนิคนะคะ ที่สองคือ <laughs> หยุดพูดเรื่องของเขา หยุดเลยทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่พูด มันคือการสั่งจิตนะคะ ของเราเองที่ไม่ให้นึกถึงเรื่องของเขา โฟกัสที่ปัจจุบัน โฟกัสตอนนี้คืองาน แต่ไม่ใช่ว่าไม่โทรหาเขาเลย มันต้องเล่นให้เป็น มันต้องรู้จักจังหวะ ไม่ใช่ให้ไล่ตาม ผู้หญิงที่ทรงพลัง ผู้หญิงที่เลอค่า ไม่ใช่เชิดเชิดสวยๆ แต่เล่นเกมวางเกมให้เป็น แล้วคุณจะไม่เสียใจกับเรื่องอะไรทั้งนั้น โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์เวลาที่มันไม่ได้เป็นดังใจ ไม่เป็นไร ฉันไปต่อได้ คนที่คู่ควรเท่านั้นที่จะอยู่ในพื้นที่ของฉัน คนมีคุณภาพผู้ชายพรีเมียมเขาจะรู้นะคะ เขาจะรู้ เขาจะมีพื้นที่ให้กับคุณนะทุกคน เขาจะรอได้ เราไม่ได้เอาใครก็ได้เข้ามาในชีวิตเรา แต่เราต้องการคนที่ใช่เท่านั้น นึกออกไหมคะ คนที่ใช่ คนที่พร้อม คนที่มีศักยภาพ คนที่มี potential อะนะคะ ต้องอยู่จุดนี้ ดังนั้นนะคะ หยุดพูดเรื่องของเขา นั่นแหละนะคะ ชื่อเขาห้ามออกจากปากคุณเลย ไม่ต้องมีชื่อของเขา ไม่ต้องพูด มันคือพลังงานทางการสั่งจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้มีภาพเขาในหัว นะคะ อะไรมันก็จะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยรู้สึกอะแต่ว่าไม่ใช่ว่า เราจะไม่รู้สึกดีกับคนคนนี้นะ แต่ว่าเพื่อเป็นการที่ หยุดให้คุณไปวิ่งไล่ตามเขา นั่นแหละนะคะ แล้วก็ 1.3 คุณอย่าโพสต์เรื่องราวที่มันเป็นดราม่า เป็นข่าวด้านลบ เป็นเพลงเศร้า เป็นอะไรที่มัน ตอบสนองความรู้สึกภายใน กลไกนะคะ โปรเซสของขบวนการจิตใต้สำนึกของสมองของเราเนี่ยทุกคน คุณคิดแบบไหนให้คุณ ไม่ทำแบบนั้น มันคือการเทรนนะคะ ให้เรารู้สึกดี วันนี้คุณเศร้า แต่คุณโพสต์อารมณ์ดี วันนี้คุณรู้สึกเหงา แต่คุณทำตัวหลั่นล้าชิล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพัฒนาความรู้สึกตัวเอง จนคุณรู้สึก เศร้ามันก็ฮีลใจตัวเองได้ คุณหน่อย คุณไม่โพสต์อ่ะ มันจะเป็นธรรมชาติของคุณ แล้วคุณจะดูแตกต่างในสายตาเขานะคะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนมากในประเทศหรือว่าในโลกของเรา เห็นไหม นะคะ เสียใจ โพสต์ปึ้ง แต่คุณดูคนที่ส่งพลังสิ มีใครมานั่งงองแงงงองแงไหมทุกคน ดูตัวเองนะคะ มองตัวเองให้ดี โพสต์สาระ โพสต์สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อหัวใจตัวเอง แล้วก็คนที่มาเสพคุณ คนที่มาติดตามคุณ เขาจะต้องรู้สึกดี แล้วก็มีพลังงานดีเท่านั้น 7:40 แล้วนะคะ ดังนั้นไม่ต้องโพสต์เศร้า หยุดดราม่า หยุดเศร้านะคะ ไม่มีใครรักคุณเพราะสงสารคุณ นั่นแหละ แต่คนที่เขารักคุณ คือคนที่ เขาอะ คลั่งไคล้อะเขา ความรู้สึกเหมือน กระหายอะทุกคน ความคลั่งไคล้ความกระหายคือ อยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต การกระทำมันจะบ่งบอกนะคะ เราก็รู้สึกได้เราก็เซนได้ นึกออกไหมคะ นั่นแหละ นะคะ สูตรเทคนิคนะคะ ทุกคน ข้อต่อไป <laughs> วิธีทำให้ คนสนใจในตัวคุณ คุณต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นคุณค่าของคุณ หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่า คุณมีคนใหม่หรือเปล่า เขาจะสงสัยกับตัวเองไงนะคะ คนที่ แฟนหรือว่าผู้ชายไม่เห็นคุณค่าคือ มีอยู่อะรู้ว่ามีอยู่แต่ว่าก็ทิ้งทิ้งขว้างๆนึกออกไหมคะ ไม่ได้สนใจอะไรก็มีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่า ไม่เอานะคือเอาคือตั้งอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ นะคะผู้ชายแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าจะไปต่อคุณต้องดึงเขากลับมา แบบเนี้ยดึงความสนใจดึงความรู้สึกมันดึงกันได้แต่ถ้า มันไม่ได้มีคุณภาพเลยมันอยู่แล้วมันทำให้คุณ drop คุณดูตัวเล็กตัวน้อยคุณดูไม่มีพลังคุณดูเป็นคนที่ ห่อเหี่ยวต่อชีวิตอะ ถามว่า แล้วอีคนเนี้ย จะเอามันมาเพื่อ นะคะมันคือคำถามชั่งใจของเราเวลาที่เรารู้สึกว่าจะตัดคนนี้ออกไปจากชีวิตไหม จะเอาคนนี้ออกไปจากชีวิตหรือเปล่า คุณต้องถามว่าเขาอยู่ในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณมีความสุขมากกว่าความทุกข์หรือคุณเป็นทุกข์มากกว่าความสุข ปริมาณความสุขของคุณเพิ่มขึ้นไหมกับคุณ คนที่คุณจะเอากลับมาคนที่คุณอยากให้เขาสนใจ เพราะแท้จริงแล้วถ้าเราทบทวนไตร่ตรองนะคะ เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาก็ได้แต่มันเป็นเพราะฮอร์โมนแล้วก็เคมีในร่างกายของตัวเราเอง ถ้าเขาไม่มีศักยภาพพอ เราควรจะ เอาเขาไว้ไหมมันคือความคิดนะคะทุกคนค่ะที่เราถามกับตัวเองทุกวันการที่เราถามว่า ผู้ชายคนนี้คู่ควรกับเราหรือเปล่านะคะแฟนคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะ คุณ ดูคุณตอนเนี้ยคุณมีความสุข 100% คุณให้ตัวเองเท่าไหร่ นั่นแหละคือคำตอบว่า คุณจะเอาเขาไว้หรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่สนใจแล้วแต่มันเป็นคนดีนะ อย่างน้อย มันเป็นคนที่ทำงานเก่งมันเป็นคนที่ support ด้านการเงินแต่มันไม่สนใจ อยากให้มันสนใจมันต้องทำแบบนี้ทุกคนค่ะ นั่นแหละ ทำให้คนเห็นคุณค่าของคุณ นะคะคนจะมาสนใจคุณเขาต้องเห็นคุณค่าของคุณ คุณต้องเป็นคนมีโลกสองใบทุกคน โลกสองใบคือ ใบที่หนึ่ง มันเป็น วิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์โลกสองใบคือใบที่หนึ่งโซเชียล ใบที่สองคือโลกแห่งความเป็นจริง โซเชียลของคุณ ต่อให้วันนี้คุณจะมีลูกมีหลานเหลนโหลนอ่ะคุณเอาไว้ก่อนได้ไหมคุณอยากให้เขาสนใจ โลกใบเนี้ย พื้นที่โซเชียลของคุณอ่ะ คุณคือนางเอก ทำได้ไหมคะ คุณคือนางเอก โพสถึงเป้าหมาย โพสถึงความสำเร็จ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในตัวคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คน เห็นคุณโพสต์ แบบเนี้ย เขาจะรู้สึก ว่าคุณมีคุณค่าทางความรู้สึกเขา โพสต์เที่ยว นะคะ พื้นที่ ร้าน ที่มันเป็นวิวนะทุกคน บางคนจะเข้าใจว่า ต้องใส่เสื้อผ้าแพงๆ ไปร้านกาแฟหรูๆ และอัพเฟซลงปึ้ง ประมาณนี้จะทำให้คนรู้สึกว่าคุณ สวยรวยปัง ไม่ใช่ บางคนจะรู้สึกว่าคุณขี้อวดด้วยซ้ำ คุณต้องโพสต์ ลักษณะการโพสต์รูปนะคะ ในสื่อโซเชียล มันทำให้คุณเป็นภาพในแบบที่เขามองคุณ วันนี้ ให้คุณโพสต์ความสำเร็จ โพสต์ออกไปเที่ยว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโพสต์แบบเนี้ย อีกฝ่ายมันจะรู้สึกว่าคุณมีทางเลือก คุณมีทางเลือกเยอะ และ คุณเป็นคนมีคุณค่าทางความรู้สึกเขา เขาจะอยากรู้นะคะ พฤติกรรม มันจะบ่งบอกว่าเขาสนใจเราเหมือนเดิม นั่นแหละนะคะ ให้คุณพยายาม ลูกหลานเหลนโหลนนะตัดออกก่อน อวดลูกอวดอะไรอะเอาออกก่อน แต่ บริบทในพื้นที่เนี้ย คำโพสต์หรือว่าคำอะไรต่างๆ คุณต้องเป็นแนวบวก แดนบวก คนที่มาส่องคุณแล้ว ว้าว ได้รับพลัง มันต้องทำให้คุณรู้สึกได้ว่าตัวเองเป็นพลังบวกขนาดนั้น นะคะ แล้วก็ โลกใบที่สองคือชีวิตจริงแหละ ต่อให้วันนี้คุณจะมีลูกกี่คน คุณจะเป็นหน้าที่การงานอะไร แต่ การที่คุณโพสต์ ภาพลงสู่ Facebook โซเชียล คุณต้องเป็นนางเอกเท่านั้น พื้นที่นี้ฉันเป็นนางเอก พื้นที่นี้ฉันคุม ฉันเอาอยู่ ต้องแบบนั้น นั่นแหละนะคะ แล้วก็ มาสั้นๆแค่นี้แหละทุกคนนะคะ อยากให้คนสนใจคุณ มันเกี่ยวกับการ เทรนสมองของอีกฝ่ายทุกคน สมองของเรานะคะ จะเห็น หรือของมนุษย์ จะเห็นภาพตามที่ จะมองคนคนนั้นตามที่ภาพเห็น นะคะ ต่อให้เนื้อในคุณจะเป็นยังไง เขาจะมองผ่านด้านหน้าก่อน ดังนั้น ไม่ต้องไปโพสต์ เศร้าไปโพสต์หานู่นหานี่นะคะ ทุกคนค่ะ energy แล้วก็พลังงานที่คุณจะเป็นคนได้ในทุกสิ่งคุณต้องเต็มกับตัวเองแล้วอะคุณต้องมีลักษณะที่คุณมีความสุขกับตัวเองแล้ว ดังนั้นนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ชอบเนื้อหาแล้วก็สาระดีๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบ นะคะ เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ การขับเคลื่อนความสัมพันธ์ วิธีขับเคลื่อนความรักความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเองนะคะ แวะมาส่งใจก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมีความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีๆ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า